สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดี มาเก็บเห็ดอีกแล้ววันนี้พี่น้อง
ทางนี้เด้อ
เพิ่นได้หลายพวกนะ <laughs> มาเก็บเห็ดอีกแล้วพี่น้อง มาเก็บเห็ดลอกคิงมื้อนี้ไฟไหม้เพิ่น แดด แดดเพิ่นนะ เห็นบ่ ธรรมชาติพี่น้อง ทิวทัศน์ นี่ นี่ ป้ากับลูกนะ สิมา มาลุ้นไปนำกันพี่น้อง เป็นจั่งใด พอแล้วพี่น้อง พอแล้ว เห็ด เอิ้นเห็ดเบิร์นพี่น้องเอ้ย แบบนี้ เห็ดไฟไหม้ เห็ดปีนี้เกิดบ่ถี่พี่น้อง เพราะมันเป็นไฟไหม้เก่า ประมาณ 2 ปี 3 ปีแหละ ไฟไหม้ปีนี้ ถ้าเป็นไฟไหม้ใหม่ๆ แบบไฟไหม้ปีที่แล้วนะ เฮามาเริ่มเก็บปีนี้ แบบนี้ ปีแล้วนะ แบบไฟไหม้ปีแล้วมาเก็บปีนี้อะ เห็ดสิงามพี่น้อง สิเกิดหลาย แม่น อุ้ย ไผถือกล้องให้พี่น้องเก็บยาก ถือกล้องหัวคิดหัวขวม เห็ดสิเป็นดอกบางๆ เลยนี่พี่น้อง มันคือเห็ดนาโจ เนาะทุกคนเอ้ย นี่ ป้า ฮะ โอเค โอเค เอาเห็ดก่อน เพิ่นว่าเห็ดมันเกิดบ่นาอยู่นี่เพิ่นว่า โอเค โอ้ยเนาะ ได้เห็ดไปทางใหม่ ย่างก่อนโลดป้า ย่างก่อนโลด โอเค ลงมากำลังได้เห็ด เพิ่นก็ว่าย้ายไปทางใหม่พี่น้องเอ้ย ไปนำเพิ่นที่นี่ ข้อยเอาก่อนอยู่นี่ดอกหนึ่ง เห็นอยู่นี่ นี่ ลงเที่ยวหนึ่งได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย ประมาณสามพาว ไปหาต่ออีกวันนี้ พ้อแจ็คพอตแล้วบ่ลูก <laughs> ใช่ ผู้พ้อแจ็คพอตได้เป็นคู่แล้วบ่ โอ้ โอ้ ว้าว ลูกพุ่น
เออ
อ่าฮะ นี่ นี่พี่น้องนี่ เบิ่ง เบิ่ง เออ
หลังเด้อ
โอเค เอาปาดเอานี่ นี่ฮะ โซ่พุ่น พุ่นดอกนึงบักใหญ่อยู่พุ่น นี่พี่น้องเอ้ย เห็ดดอกคิงพี่น้อง
เออ
ปิดโดดคอย โมโหแฮงเถื่อก็เอายากเอาซ่าหลายเหมือนกันนะ
เขี่ยออก
พี่น้องเอ้ยนี่
นี่น้อยก็มี
โอ้ย แจ็คพอต แจ็คพอต
ดุ้งกระป่าไปข้างหลัง
กระตาเฮา เอาปาดเอาซะก่อน บาดนี่
แน่นอนเนี่ยนี่เว้ย
แน่นอน แน่นอนมื้อนี้ มันเกิดอยู่ฮ่มเห็นบ่ลูก มันมักอยู่ซุ่มๆ เห็นบ่ เออ ปาดดอกนี่พี่น้อง เบิ่งดูนี่ เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ นี่ นี่ งามดอกนี่ งามบ่ งามบ่ บ่มีไผถือกล้องให้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ตั้งกล้อง บ่มีเวลาเทื่อ <laughs> เห็ดโมแดว เห็ดโมแดว เกิดนำขอน
เจอแจกเคาะโอ้ย เจอจะสิเรื่อยๆ นี่แม่ สองสามข้อมันก็เต็มแล้ว
คันเท่าไหร่หม่องนี่แบบจั่งซี้ จักหม่องสองหม่องเฮาก็ได้กะต่าแล้วได้นี่
โอ้ย เก็บ เก็บอันนี้
คนก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดมื้อนี้
ฟังเขาบ่มา
เออ ปัน <laughs> เขาบ่มา <laughs> คนหลายมื้อนี้ ม่วนแฮง ม่วนแฮง มันตึงเน่าแล้วบ่เอาแล้วลูกนะ ถือว่าเก็บโดนใส่
จะพอตะกือเด้อไงแท้ไงว่า เจอสีก็ไงดี
ดอกก็ได้น้อยพี่น้องเอ้ย เห็ดอันนี้เก็บยากแน่ มันคือเห็ดนาโจดอกขิงป่าไม้ใหญ่ ตอนนั้นสิดอกบักใหญ่บักใหญ่เก็บง่ายกว่านี้ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายต่อให้เบิ่งใหม่เด้อ เก็บเห็ดก่อน เดี๋ยวสิบ่ทันเขา คนแฮงหลายมื้อนี้นะ